สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดแบ่งตัวผู้นะครับ อายุปี หก เดือนถึง เจ็ด เดือนถึง แปด เดือนนะครับ ตัวละ สองหมื่น บาทนะครับ ผมเปิดแบ่งออก สาม ตัวนะครับ คอน้ำเงินนะครับ สูงเมตรแปดสิบบวกนะครับ ต้องการขายออกนะครับ ใครอยากได้ไปทำเป็นพ่อพันธุ์หรือไปโชว์ในสวนคาเฟ่ทักมาได้ครับ สมบูรณ์ทุกตัวครับ แข็งแรงทุกตัวนะครับ แข็งแรงทุกตัวนะครับ ใครอยากได้ทักมาครับผม ตัวละ สองหมื่น บาทครับ ค่าขนส่งตามคิดตามระยะทางจริงนะครับ ตัวละ สองหมื่น บาท ใครอยากได้นะครับ ผมแบ่งออก สาม ตัวนะครับ ตัวผู้ ผมจะเก็บไว้แค่คู่เดียวนะครับ ไว้โชว์ลูกค้าเฉย แล้วก็อีก สาม ตัวนี้ผมจะขายออกนะครับ ตัวละ สองหมื่น บาท ถ้ายก ถ้ายกเลยก็ราคาพิเศษแล้วครับ ยก สาม ตัวเลยผมขายให้ราคาพิเศษนะครับ ให้ราคาพิเศษนะครับ ใครอยากได้ทักมานะครับ นกอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับ นกอยู่ที่จังหวัดยโสธร โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผม